เจริญธรรม ผู้ร่วมปฏิบัติทุกท่าน เรามักจะได้ยิน บทสวดมนต์ที่เราสวดกันอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันก็คือสติปัฏฐานปาฐะ หรือสติปัฏฐานสี่ พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าเอกายโนอยังมัคโคสัมมัทขาโตทางนี้เป็นทางสายเดียว ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้แจ้งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองแสดงไว้โดยชอบแล้วว่ามีอยู่ เป็นไปเพื่ออะไรเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรรำพันได้เป็นไปเพื่อความดับแห่งทุกข์และก็โทมนัสเพื่อบรรลุญายธรรมเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เอกายโนอยังมัคโคนี้คืออะไรก็คือนิพพานัสสะสัจฉิกิริยาเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ยะทิทังจัตตาโรสติปัฏฐานาทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ประการสี่ประการคืออะไรบ้าง คงได้ตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เราค่อนข้างจะคุ้นเคย กับกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรม แต่ทั้งองค์ประกอบของทั้งสี่อย่างนี้ต้องประกอบไปด้วยปัจจัย ที่เหมือนกันก็คือเรื่องของอะไรบ้างเรื่องของอาตาปีสัมปชาโนสติมา เราคุ้นเคยกัน กับคำนี้แน่นอน แต่อาตาปีคืออะไรอาตาปีคือ ความเพียรเผากิเลส เป็นวิริยะอย่างหนึ่งเป็นความเพียรอย่างหนึ่งนั่นคืออาตาปีเพราะงั้นองค์ประกอบของสติปัฏฐานสี่ในแต่ละตัวแต่ละชุดไม่ว่ากายเวทนาจิตธรรมย่อมประกอบไปด้วยความเพียรคืออาตาปี มีสัมปชาโนก็คือมีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะได้แก่อะไรสัมปชัญญะได้แก่ การจะทำอะไรนั้นต้อง มีปัญญาสัมปชัญญะเป็นชื่อของปัญญาที่เห็นจะแจ้งเฉพาะหน้าประกอบไปด้วยองค์สี่ประการได้แก่ วัตถุประสงค์ในการที่จะทำคืออะไร อันที่สองเป็นการเตือนตัวเองว่าสิ่งที่เราทำนั้นเหมาะสมไหม เป็นสัปปายะสัมปชัญญะไหมคือทำความสบายให้เกิดแก่กายแก่ใจหรือไม่ อันที่สามรู้บริบทโดยรอบโดยโคจรสัมปชัญญะ รู้ปัจจัยกระทบที่เกี่ยวข้องว่าอย่างไร และอันที่สี่ ไม่เป็นไปโดยอวิชชาคือไม่หลง คือยังตรง ไปตามวัตถุประสงค์นั้นหรือไม่ เพราะงั้นเราบอกว่ามีอาตาปีคือมีความเพียรในการเผากิเลส มีสัมปชาโนคือมีสัมปชัญญะอันประกอบด้วยองค์สี่ประการ ก็คือวัตถุประสงค์อย่างไรทำความสบายกายสบายใจให้เกิดแก่ตนรู้บริบทโดยรอบและไม่หลงไปผิดทาง นอกจากมีอาตาปีสัมปชาโนต้องมีสติ เพราะงั้นอาตาปีสัมปชาโนสติมา มีความเพียร มีสัมปชัญญะ แล้วก็มีสติ สติคืออะไร คือการระลึกได้ว่ากำลังทำอะไร ระลึกได้ ดึงเอาไว้ ตรึงเอาไว้ อาตาปีสัมปชาโนสติมา เรามีสามประการนี้เพื่ออะไร เพื่อวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง เห็นไหม เรามีอาตาปีมีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ เป็นไปเพื่อ วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง คือเพื่อถอนความพอใจ หรือพูดง่ายๆ อภิชา ความชอบความโลภนั่นเอง และโทมนัสคือความไม่พึงพอใจในโลกออกเสียได้ เพราะงั้นการที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่ต้องมีวัตถุประสงค์หลักก่อน สติปัฏฐานสี่ในกายก็ดี ในเวทนาก็ดี ในจิตก็ดี หรือในธรรมก็ดีนั้น ต้อง ประกอบไปด้วย มีความเพียรนะ มีสัมปชัญญะนะ มีสตินะ และเป็นไปเพื่ออะไร เพื่อต้องการถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ โดยฐานแรกให้ไปพิจารณาอะไร ไปพิจารณาในฐานกาย เพราะฐานเวทนาล่ะ เป็นผู้พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา อยู่เป็นประจำ พิจารณาในเวทนา เวทนาในเวทนา ก็องค์ประกอบเหมือนกับกายเหมือนกัน ก็คืออะไร อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง เหมือนกันทุกประการ นั่นคืออะไร มีความเพียรเพ่งเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ เพื่ออะไร เพื่อไปถอนความพึงพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ก็คืออภิชากับโทมนัสนั่นเอง ฐานจิตล่ะ จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ องค์ประกอบก็เหมือนเดิมอีก อาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง เหมือนเดิมเลย ก็คือมีความเพียรเพ่งเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ฐานธรรมก็เช่นเดียวกัน ฐานธรรมก็ต้ององค์ประกอบไปด้วยอะไร องค์ประกอบไปด้วย มีอาตาปีความเพียรเพ่งเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เพราะงั้นไม่ว่าเราจะพิจารณากายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิตหรือธรรมในธรรม ต้องเป็นไปเพื่อถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เท่านั้น และพระองค์ก็ทรงมาตรัสว่าการพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุนั้นการพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในก็ตาม เป็นภายนอกก็ตาม หรือทั้งภายในภายนอกก็ตาม ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาที่เกิดภายในกาย ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาที่เสื่อมไปในกาย ย่อมพิจารณาเห็นทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกาย ถ้าเราสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าเราพิจารณากายเป็นภายใน กายภายในคืออะไร ก็มีนัยยะที่ ที่สรุปอยู่สองหรือสามในแต่นัยยะที่ ที่คิดว่ามันเป็นการปฏิบัติธรรมจริงๆเห็นกายในกายคือเห็น กาย เราเอง เมื่อไหร่ที่เราพิจารณาเห็นกายในกายได้ถ่องแท้เราก็สามารถที่พิจารณาเห็นกายภายนอกคือกายของสัตว์อื่นๆเช่นเดียวกัน เพราะกายะ ก็เหมือนกันหมดไม่ว่าของสัตว์ใดในสามสิบเอ็ดภพภูมิ เพราะมันคือสิ่งที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมสลายทั้งสิ้น กายมันมีไปเพื่อความเสื่อมมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพระองค์เลยตอบว่าไอ้กายในพิจารณาเห็นธรรมดาคืออะไรความเกิดขึ้น พิจารณาเห็นความธรรมดาของความเสื่อมไป มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไปในที่สุดนี่เป็นปกติหมดเพราะงั้นเราพิจารณากายก็มีเกิดมีดับใช่ไหมเพราะมันเป็นทุกขังอนิจจังเนาะ เราไปควบคุมบังคับไม่ให้มันเป็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมไปแล้วก็ดับไปนั่นเองเนาะเพราะงั้นเราก็เป็นผู้มีสติเข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าว่ากายมันมีอยู่ กายมันมีอยู่เพื่ออะไร พระองค์ตรัสไว้ชัดเจน เพื่อเพียงสักว่าเป็นที่รู้ วันนี้เราจะรู้ทุกอย่างผ่านอะไรผ่านกาย หรือที่เราเข้าใจว่ากายเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างอายตนะทั้งหกเพราะไอเรามีกายเนี่ยมันเลยทำให้เราได้เห็น เรารู้ผ่านในช่องทางตารู้ผ่านในช่องทางหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นรับรส กายสัมผัสทางโผฏฐัพพะ เนาะเพราะงั้นไอ้กายเนี่ยมันก็ผ่านมาทางนี้มีขึ้นมาเพื่ออะไรสักว่าเป็นที่รู้สักว่าเป็นที่ละลึก แล้วกายนี้เราพึงไปติดอยู่ไหม อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเสื่อมสลายและดับไป เราไม่ต้องไปยึดมันเพราะฐานของอันแรกเลยพระองค์ตรัสว่าอะไรเราปฏิบัติสติปัฏฐานเพื่อ เพื่ออะไรนะ เพื่อไม่ วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง เพื่อละความชอบความชังละโลภะละอภิชาและละโทมนัส เป็นไปเพื่ออย่างนี้เราต้องเตือนตัวเองเสมอว่าสติปัฏฐานสี่เป็นไปเพื่ออาตาปีสัมปชาโนสติมาวินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรเพ่งเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติเพื่อถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เพราะงั้นกายนี้มีมาเพื่ออะไร เพื่อเป็นสักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่ระลึกระลึกถึงอะไรระลึกถึงฐานตัวนี้ให้ได้ ว่า มันเพื่อละความพอใจและความไม่พอใจออกไปได้เพื่อไม่ยึดถืออะไรในอะไรในโลกเพราะงั้น พระองค์ตรัสคำสุดท้ายไว้ว่าสำหรับฐานกายผู้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำอย่างนี้แลชื่อว่าภิกษุ ภิกษุแปลความหมายหนึ่งคือเป็นผู้เห็นภัยของสังสารวัฏ เพราะงั้นถ้ายังเห็นกายเป็นรูปเป็นร่างเป็นยึดเป็นติดยังไม่ถอนความพอใจหรือความไม่พอใจจากมัน แสดงว่ายังไม่เห็นภัยของสังสารวัฏยังไม่ใช่ภิกษุ พอเราข้ามมาฐานเวทนาเหมือนกัน เวทนาในเวทนา ทำไมใช้คำว่ากายในกายเวทนาในเวทนา กายที่เราเห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยมันแยกย่อยออกไปเยอะแยะ เราเห็นกายเป็นรูปร่างว่าเป็นฉันเป็นเธอหรือไม่หรือเราเห็นกายในกายอีกทีนึง กายในกายประกอบไปด้วยอะไรกายนี้ประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วย องค์ย่อยๆทั้งสามสิบสองประการที่เราบอกว่าเอ่อ องค์สามสิบสองเนาะองค์สามสิบสองก็คือมีตามีเอ่อมี เรียกอะไรอ่ะมี มีเนื้อมีหนังมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอวัยวะทั้งหลายแหล่เนาะสามสิบสองแต่พวกเนี้ยจริงๆประกอบไปด้วยอะไรหนีไม่พ้นประกอบไปด้วยแค่ธาตุดิน น้ำไฟ ลมแค่นั้นเรามองเห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือเรายังเห็นเป็นตัวฉัน ตัวเธอตัวสัตว์นั้นสัตว์นี้ นี่คือความหมายของเห็นกายในกาย พอมาเห็นเวทนาในเวทนาเหมือนกัน เวทนาคืออะไร คือความรู้สึกเราแปลง่ายๆว่าเวทนาคือความรู้สึก รู้สึกอะไร รู้สึก สุข รู้สึกทุกข์รู้สึกโทมนัสรู้สึกโสมนัสหรือรู้สึกเฉยๆ นี่คือเวทนา แต่เวทนาเนี่ยเรามองลึกเข้าไปเห็นไหมว่าไอ้เวทนานะมันคืออะไรไม่ใช่แค่รู้สึก แต่มันรู้สึกอะไรล่ะมันรู้สึกสุข มันจีรังไหม ไม่จีรังมันมีเกิดขึ้น เสื่อมสลายเหมือนกันเลยกายก็เหมือนกันใช่ไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายแล้วก็ดับไปในที่สุดเพราะงั้นเราพิจารณาเห็นเวทนาในตัวเราเราก็รู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆแล้ว สัตว์อื่นๆล่ะ เหมือนกันไหมเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจตัวเราเลยว่าอ๋อมันมีความรู้สึกสุขซึ่งเกิดขึ้นเสื่อมสลายดับไปนะ เรามีความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นเสื่อมสลายดับไปนะสัตว์อื่นเหมือนเราไหม เหมือนกันทั้งหมดทุกคนก็มีเวทนาเป็นภายในเราเห็นเวทนาในภายนอกถ้าเราเข้าใจเวทนาภายในเราก็เข้าใจเวทนาภายนอกย่อมเป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นในเวทนาธรรมดาของมันคืออะไร เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายไปเห็นเกิดขึ้นเห็นเสื่อมสลายเห็นดับไปเป็นเรื่องปกตินะเพราะงั้นเราก็เป็นผู้มีสติเข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าว่าเวทนามีอยู่ มีอยู่เพื่ออะไรเหมือนตะกี้กายมีอยู่มีอยู่เพื่ออะไร เพื่อสักเป็นเป็นที่รู้ สักว่าเป็นที่ระลึกได้เหมือนกันเวทนาก็สักว่าเป็นที่รู้เป็นที่ระลึกเราต้องไปติดอยู่ไหม ไม่ติดอยู่อนิสิตโตจะวิหารติ นิสิตแปลว่าพึ่งพิงแปลว่าติด แปลว่าอาศัยอนิสิตโตไม่พึ่งพิงไม่อาศัยไม่ติดอยู่ไม่ยึดถืออะไรละอะไรในโลกเห็นไหมก็วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสังเห็นไหมมาจากตัวฐานบทตัวหลักนั่นเองเนาะเพราะงั้นผู้พิจารณาภิกษุเป็นผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนั้นเป็นอย่างไรเล่า เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำก็ชื่อว่าภิกษุเห็นไหม เห็นกายในกายชื่อว่าภิกษุเห็นเวทนาในเวทนาชื่อว่าภิกษุพระองค์ก็ต่อไปฐานที่สามจากกายเวทนาไปจิต ผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นประจำเป็นอย่างไร ผู้พิจารณาเห็นจิตเป็นภายใน จิตเราคืออะไร จิตเราคือกระบวนการในการปรุงแต่งทั้งหลายกระบวนการตั้งแต่รับรู้จำได้คิดปรุงแต่งมีทั้งเป็นกุศลและไม่เป็นกุศล หรือเป็นอัพยากฤตเป็นเฉยๆก็มีเนาะพระองค์ได้ทรงแยกไว้ละเอียดก็คือเวลาพิจารณาจิตเนี่ยพิจารณาจิตทั้งสิบหกแบบ ซึ่งเราไม่ขอลงรายละเอียดในในตอนนี้แต่ให้เรารู้ฐานก่อนว่าจิตเราเนี่ยเรารู้ไหมว่าจิตเรามันเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่เราก็เข้าใจว่าจิตคือคิด จิตมันไม่ใช่แค่คิด จิตเนี่ยมันรวมหมดเพราะจิตเนี่ยมันเป็นตัว ตัวหลักเนาะแล้วประกอบไปด้วยเจตสิกต่างๆไม่ว่าจะประกอบไปด้วยเจตสิกไอ้นู้นไอ้นี่ไอ้นั่นเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องกุศลไม่เป็นกุศลอะไรก็แล้วแต่เนาะเพราะงั้นให้เรารู้ว่าจิต เราให้แค่เตือนตัวเองว่าตอนนี้เรา คิดอะไรอยู่ให้เรารู้ ตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ให้เรารู้ แค่เราคิดอะไรอยู่ให้เรารู้นั่นคือเรากำลังเห็นจิต ในจิตของเรา เนาะ เมื่อไหร่ที่เราเห็นจิตในจิตเราอยู่เป็นประจำ เราเห็นจิตเป็นภายในแล้ว เราก็จะเข้าใจคนอื่น ที่เห็นจิตภายนอก เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเห็นจิตเป็นภายในเห็นจิตเป็นภายนอก และเห็นจิตทั้งภายในและภายนอก เพราะมันต้องโยงเกี่ยวข้องกันใช่ไหม นึกออกไหม โอเคเพราะงั้นเราเห็นจิต เรามีจิตขึ้นมาเพราะอะไรเห็นจิตเป็นธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้น แล้วมันต้องเสื่อมสลายไหมเสื่อมสลายแล้วต้องดับไปไหม ดับเพราะงั้นเราย่อมพิจารณาเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเสื่อมไปเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป เราเป็นผู้มีสติเข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าว่าจิตมีอยู่จิตมีอยู่เป็นเพื่ออะไร เพื่อเป็นที่ รู้เป็นที่ระลึกแล้วก็ต้องไม่ติดอยู่เหมือนเดิมเห็นไหม ไม่ว่ากายเราก็ไม่ติดอยู่นะ ไม่ว่าเวทนาเราก็ไม่ติดอยู่ไม่ว่าจิตเราก็ไม่ติดอยู่ไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลก ผู้พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำอย่างนี้แลชื่อว่าภิกษุ ถ้าพิจารณาอย่างนี้ถึงจะถือว่าเป็นผู้เห็นภัยของสังสารวัฏ แต่ถ้าไม่พิจารณาจะเรียกว่าภิกษุได้ไหมก็ไม่สมควรที่จะเรียกว่าภิกษุ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ เป็นอย่างไรเล่า ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายใน พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นภายนอก พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเป็นทั้งภายในและภายนอก ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา ที่เกิดขึ้นในธรรมทั้งหลาย เห็นธรรมดาที่ความเสื่อมไปในธรรมทั้งหลาย พิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในธรรมทั้งหลาย เห็นธรรมในธรรมคืออะไร ทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมหมด ทุกอย่างที่เราเห็นเราประสบมันก็คือเป็นธรรมหมด แต่ในธรรม ก็มีรายละเอียดแยกย่อยลงไปใช่ไหม ว่า เราบอกทุกข์คืออะไร เห็นไหม ทุกข์ก็เป็นธรรมตัวหนึ่งนะ เราเห็นธรรมตัวนี้ไหม เห็นรายละเอียดลงไปไหมว่าทุกข์มันอะไร ทุกข์มันเกิดมาจากอะไร แล้วทางดับทุกข์มีไหม มันดับได้ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าเห็นธรรมในธรรม ซึ่งพระองค์ก็ให้พิจารณาไปไม่ว่าจะมองขันธ์ห้า นิวรณ์ห้า หรืออะไรก็แล้วแต่อายตนะทั้งหลายแหละ เห็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่คือการพิจารณาเห็นธรรมในธรรม แต่เราพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเพื่ออะไร ก็ย้อนกลับมาในหลักอีกเหมือนกัน เพียงสักว่าเป็นที่รู้ เพียงสักว่าเป็นที่ระลึก แล้วก็ไม่ติดอยู่ในธรรมทั้งหลายเช่นเดียวกัน ไม่ยึดติดอะไรอะไรในโลก เพราะงั้นผู้พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอย่างนี้แหละชื่อว่าภิกษุ สังเกตไหม พระองค์เน้นที่องค์ประกอบของสติปัฏฐานสี่ทั้งหมดคืออะไร มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ การครบสามองค์ประกอบนี้ อันนี้แหละที่เราเรียกว่าเรากำลังวิปัสสนา แต่ถ้าเรามีแค่ความเพียรกับมีสติ แต่ขาดซึ่งปัญญาคือสัมปชัญญะที่เห็นจริงเฉพาะหน้า อันองค์ประกอบทั้งสี่ประการนั้น ที่วัตถุประสงค์ชัดเจนนะ ทำความสบายกายสบายใจให้เกิดขึ้นนะ รู้บริบทโดยรอบแล้วไม่หลงจากประเด็นนะ ถ้าเรามีแค่ความเพียรกับสติ มันเป็นแค่สมถะ นะเป็นแค่สมถะไม่ใช่เป็นวิปัสสนา สมถะเป็นไปเพื่ออะไร เป็นไปเพื่อแค่ จิตตั้งมั่นจิตสงบ แต่พอเราเติมสัมปชัญญะเข้าไปตัวหนึ่ง มันกลายเป็นการวิปัสสนานำไปสู่ความรู้แจ้ง เพราะฉะนั้นพระองค์ก็มาบอกพวกเราว่าการพิจารณาในเรื่องของกายเวทนาจิตธรรม ชื่อเรียกว่าสติปัฏฐาน ดูเหมือนแค่มีสติก็จบ แต่จริงๆไม่ใช่ องค์ประกอบต้องประกอบด้วยทั้งความเพียร ที่จะเผากิเลสนะ อาตาปีเป็นชื่อของความเพียรชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นความเพียรเฉพาะเพื่อเผากิเลส เรียกว่าอาตาปี มีสติแล้วไม่พอต้องมีสัมปชัญญะเสมอ เพราะงั้นคำว่าสติปัฏฐานองค์ธรรมไม่ใช่แค่สติ แต่ทั้งอาตาปี สัมปชาโนและสติมา และเป็นไปเพื่ออะไรวัตถุประสงค์เพื่อ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เพราะฉะนั้นมันมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมาย ต้องใช้ปัญญาเข้าไปเกี่ยวข้อง คือมีสัมปชาโนเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่สติ แค่ระลึกได้ เพราะสติเป็นองค์ธรรมที่นำไปสู่ความตั้งมั่นคือสมาธิ เนี่ยสติเรามีสติยึดอยู่กับอะไรสักอย่างก็กลายเป็นสมาธิแต่ไม่ได้ทำให้เห็นแจ้งอะไรเพราะงั้นวันนี้สรุปว่า สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์ก็บอกว่าเป็นทางสายเดียวที่ทำให้พระองค์ทรงรู้แจ้งและไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์ได้ทรงแสดงไว้ถูกต้องแล้วว่ามันมีอยู่จริง เป็นไปเพื่ออะไรเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรรำพันเพื่อความดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสเพื่อบรรลุญาณธรรมทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ เพราะงั้นพระองค์ก็สรุปออกมาอย่างนี้เนาะเอกายโนอยังมะโคสัมมาทักขาโตเป็นทางเอกสายเดียวแห่งการพ้นทุกข์ทำไมสติปัฏฐานสี่เป็นเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆพระองค์บอกว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้และสั่งสอน สาวกทั้งหลายนั้นมีอยู่มากมายหลายประการแต่พระองค์ก็ บอกว่าเปรียบเสมือนใบไม้กำมือเดียวสิ่งที่รู้ทั้งหลายแหล่เนี่ยสิ่งอะไรที่เป็นทางสายเอกล่ะ ทางสายเอกก็คือสติปัฏฐานเพราะงั้นวันนี้ถ้าเรามีสติปัฏฐานรู้ในกายในเวทนาในจิตในธรรมมันก็เปรียบเสมือนใบไม้กำมือเดียว ที่นำไปสู่ทางพ้นทุกข์เพราะงั้นความรู้หลายๆอย่างที่ไม่ได้นำไปสู่ความพ้นทุกข์ ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ ไม่ใช่เป็นหลักที่ให้เราพิจารณาเพราะงั้นวันนี้สติปัฏฐานสี่พอเราได้ยินว่ามีสติในกายในเวทนาในจิตในธรรม เพราะงั้นคำถามก็คือว่าเราจะต้องมีสติเมื่อไหร่ คำว่ามีสติปัฏฐานเนี่ยมีเมื่อไหร่ เออมันต้องมีตลอดเวลาทำไมถึงต้องมีตลอดเวลา ในทุกขณะจิตของเรา เราต้องเข้าไปรู้กายไหม ต้องเข้าไปพิจารณาไหมเห็นกายในกายหรือไม่ เราต้องเข้าไปรู้เวทนาไหมเวทนามันเกิดอยู่ตลอดไหม มันเกิดตลอด ทำไมถึงบอกว่าเวทนาเกิดอยู่ตลอด ทำไมเรื่องฐานกายมันเกิดอยู่ตลอด เพราะตอนนี้เนี่ย เรามีขันธ์ทั้งห้าคือเรามีอะไร มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือรูปก็คือไอ้กายนี้เนาะส่วนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันคือจิต แล้วจิตทุกดวงที่เกิดขึ้นต้องประกอบไปด้วยเวทนาพร้อมกันเสมอ เพราะเวทนาเป็นเจตสิกที่เรียกว่าสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเกิดขึ้นประกอบกับจิตทุกดวง เพราะงั้น กายที่เราได้รับรู้อายตนะทั้งหลายแหละผ่านช่องทางกายทางระบบประสาทต่างๆมันมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ตาเห็นก็ได้ยินเสียงได้กลิ่นลิ้นรับรสมีโผฏฐัพพะมีแน่ๆเพราะงั้นเราสามารถมีสติสัมปชัญญะมีอาตาปีเข้าไปรู้กายได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน มีสติ มีสัมปชัญญะมีความเพียรเข้าไปดูเวทนาได้ตลอดเวลาด้วยกันเพราะจิตมันเกิดดับต่อเนื่อง จิตเกิดดับต่อเนื่อง จนกว่าจะเป็นอรหันต์ ซึ่งดับขันธ์ปรินิพพานแล้วจิตจึงไม่เกิดอีก เพราะฉะนั้น จิต มันก็เลยมีอยู่ตลอดแล้วจิตทุกดวงบอกแล้วว่ามีเวทนาประกอบเสมอใช่ไหมใช่เพราะงั้นเวทนามีอยู่ทุกขณะเราเข้าไปรู้เวทนาหรือไม่ ส่วนจิตเราที่วุ่นวายวกวนคิดนู่นคิดนี่อะไรก็แล้วแต่พวกแบ่งประเภทใหญ่ๆไว้สิบหกประเภทของจิตเนี่ย เราเข้าไปรู้ไหมว่าตอนนี้จิตเราเป็นไงจิตเรามีความโลภมีโลภะหรือตอนนี้จิตเราไม่มีโลภะจิตตอนนี้มีโทสะหรือจิตไม่มีโทสะจิตตอนนี้มีโมหะหรือไม่มีโมหะจิตตอนนี้เราเป็นอย่างไรจิตเรามีเมตตา หรือไม่จิตเรากำลังตั้งมั่นหรือไม่ เนี่ยคือเราเข้าไปรู้ไหมทุกขณะจิตว่าเรากำลังเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ต้องไปจำอะไรเยอะแยะเราจำแค่ว่าให้รู้สึกว่าตอนนี้จิตเรากำลังโลภหรือไม่โลภ โกรธหรือไม่โกรธหลงหรือไม่หลง โอ้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วไม่ต้องไปครบทั้งสิบหกก็ได้เอาง่ายๆในชีวิตเราทุกวันเนี่ยเพราะงั้นเรารู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม รู้ธรรมคืออะไรก็คือรู้นิวรณ์ห้า รู้อายตนะรู้นิวรณ์ห้าคืออะไรก็รู้แค่ว่าตอนนี้เรากำลัง กำลังอยากได้อะไรไหม หรือเรากำลังขัดเคืองพยาบาทอะไรไหม เรากำลังหดหู่ซึมเศร้าหรือไม่ นะเรากำลังฟุ้งซ่านรำคาญใจไหมหรือเรากำลังลังเลสงสัยในสิ่งที่ไม่ควรลังเลสงสัยนี่เขาเรียกว่านิวรณ์ห้าเนี่ยเรารู้ไหม เรารู้ไหมว่าสิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจที่มันเป็นทุกข์ เรารู้สาเหตุของมันไหมว่ามันคือตัณหาเรากำลังอยากได้ อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะนี่เขาเรียกว่าไปรู้ในธรรมอะไรรู้ในทุกข์ ในสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ เรารู้ในนิโรธเรารู้ว่ามีทางดับแห่งทุกข์นะและเรากำลังปฏิบัติตามมรรคเพื่อเป็นหนทางไปสู่นิโรธนั้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในชีวิตประจำวันของเรา หนีไม่พ้นที่เราจะต้องปฏิบัติสติปัฏฐานสี่อยู่ตลอดไม่ว่าจะในฐานกายฐานเวทนาฐานจิตหรือฐาน ธรรม แต่วิธีการฝึก แต่ละอย่างมันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นเพราะงั้นการฝึกเบื้องต้นเนี่ย ให้ลองสังเกตฐานกายของเราก่อน ถ้าเมื่อไหร่เราจะสังเกตฐานกายยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องเวทนาเรื่องจิตเรื่องธรรมก็ได้ ฝึกให้ชินกับเรื่องที่มันหยาบที่สุด คือตาเห็นอะไร เรามีสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ไหมว่าอ๋อ เรากำลังเห็นรูปนะ เออ เรากำลังได้ยินเสียงนะเรามีสติรู้มันอยู่ไหม เรากำลังได้กลิ่นนะมีสติเข้าไปรู้ไหม เรากำลังรับรสอะไรเรารู้ไหม เรากำลังถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงอย่างไรเราเข้าไปรู้ไหม เอาแค่นี้พอ เนาะนี่เขาเรียกว่าการฝึกสติปัฏฐานสี่ในฐานกายเอาแค่นี้แหละ เราจะไม่มองอะไร โดยไม่ผ่านการอนุมัติจากสติ เราจะไม่ฟังอะไรโดยไม่ผ่านการอนุมัติจากสติ เพราะงั้นเวลามองอะไร ตั้งใจมอง ใช้ภาษาง่ายๆว่าเรากำลังตั้งใจมอง เรากำลังฟังอะไรกำลังตั้งใจฟัง เรากำลังได้กลิ่นอะไรตั้งใจกำลังรับรสอะไรตั้งใจกำลังถูกต้องสัมผัสอะไรหรือจะเอื้อมมือมาถูกตัวเองหรือถูกคนอื่นหรือถูกสิ่งของใดก็แล้วแต่ต้องผ่านการอนุมัติจากสติเสมอ เนี่ยเขาเรียกว่ามีสติ ในกาย เพราะงั้นเรื่องของเวทนาเรื่องของจิตเรื่องของธรรมเราก็ค่อยกระเถิบไป หลังจากที่เราชำนาญในเรื่องของกายแล้วเพราะกายมันหยาบที่สุดเนาะเวทนามันก็ลึกขึ้นละเอียดขึ้นจิตเราก็ละเอียดขึ้นเรื่องของจิตเรื่องของธรรมก็ละเอียดขึ้นเพราะงั้นวันนี้ จง เชื่อในคำสอนของพระองค์ว่า สติปัฏฐานสี่เนี่ยมันคือทางแห่งการ พ้นทุกข์จริงๆเพราะ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ก็ทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ทำให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์ทำให้การเกิดการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ก็ขอเจริญธรรมมายัง ทุกๆท่านที่ได้ร่วมกันศึกษาปฏิบัติแล้วก็เดินตามหนทางที่ถูกตรงตามที่พระองค์ได้ทรง ตรัสแนะนำพวกเราไว้ อนุโมทนา
สาธุ